สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs1 กันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Rebirth กับตัวละครอย่างลิปโปในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าตัวละครลิปโปมีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็มันคุ้มค่าไหมถ้าเกิดว่าเราจะแบบทุ่มทรัพยากรให้มันเป็นตัวละคร C6 นะครับผมใน patch นี้ก่อนที่ตัวจะออกนะเอาไปลงอะไรได้บ้างนะครับผมคอนเทนต์อะไรแล้วมันดียังไงนะครับผมหรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยคือควรที่จะเก็บหรือเปล่าอ่ะเรามาดูกันนะครับผมแล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่าในคลิปนี้เนี่ยมีการแจกโค้ดสตรีมเมอร์ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่า100กว่าโค้ดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครทำเงื่อนไขสำเร็จนะผมก็จะมีการแจกโค้ดให้ซึ่งเงื่อนไขจะเป็นยังไงนั้นผมจะซ่อนไว้ในคลิปนี้นะครับผมดังนั้นก็ดูไปเรื่อยให้จบกันแล้วกันนะครับผมไม่ต้องรีบซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยมันก็ยังเหลือโค้ดด้วยนะครับผมบางคนเนี่ยก็ทำเงื่อนไขไม่เสร็จเนาะผมก็เลยไม่ได้แจกไปอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมก็ดูเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันตัวเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกันตัวเองนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหน่อยกันดีกว่าสำหรับตัวละครลิปโป้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมี C6 ขอพูดตรงๆเลยนะถามว่าทำไมมันต้องมี C6 มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเอาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้พูดคือมันเหมือนกับช่วงคลายมาใหม่ๆเลยถึงแม้ว่ามันไม่ได้แบบไปลงทางด้านของศึกชิงปราสาทได้หรือว่าลงมังกรได้แต่สุดท้ายแล้วไอ้ศึกชิงปราสาทเนี่ยมันก็มีตัวอื่นอยู่แล้วเนาะส่วนทางด้านของไอ้ลงมังกรอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็ใช้เซอินมันก็จะดูดีกว่าส่วนที่มันได้ใช้งานจริงๆนะครับผมมันก็จะเหมือนกับคายที่ฟาร์มก็ได้นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าฟาร์มได้โคตรดีแล้วก็ไปอีกหลาย patch เลยแล้วก็สำหรับ PVP เนี่ยบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับผมสำหรับทีมกายภาพมีตายเกิดนะครับผมซึ่งการทำงานเนี่ยมันจะเหมือนกับแทโอเลยแต่ว่าเป็นแทโอที่โคตรอัปเกรดนะครับผมก็คือตายเกิดขึ้นมาแล้วจะมีการ reset cooldown ใช่ไหมล่ะแต่ลืมไปตัวละครตัวนี้นะครับผมมีการแจก buff พลังโจมตีตั้งแต่เริ่มต้นโคตรที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็มีการความเสียหายตาม max HP อันนี้เขาแนะนำว่าห้ามไปอัพทางด้านของ HP นะครับผมศักยภาพใช่ไหมอย่าไปอัพนะแล้วก็จะมีทางด้านของไอหอกเด้งขึ้นมานะครับผมมันจะเด้งเหมือนกับทางด้านของโซ่คลายเลยอาจจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเลยจะเก่งมากๆนะถ้าเกิดว่าใครพลาดก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะทีนี้อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ arena แบบปกตินะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น arena สวรรค์นะครับผมแล้วก็ arena ตัวนี้ขอพูดเป็น arena ตัวนี้ก่อนถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดว่าจะเอาลิปโป้มาลงสุดท้ายแล้วมันก็วัดอยู่ที่ดวงนะครับผมอันนี้ดวงคืออย่างแรกเลยอย่างที่2ครับผมก็คือวัดในเรื่องอะไรวัดในเรื่องแหวนคุณมีแหวน6ดาวหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดว่ามีแหวน6ดาวเยอะก็จะชนะเขาได้และทำไมผมถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าคือไม่ว่าคุณจะกดไปเท่าไหร่นะครับผมให้เลยประมาณ 80-90% เนี่ยยังไงมันจะเจอทีมหน้าตาเดียวกันแบบเป๊ะๆนะครับผมทีนี้วัดกันที่อะไรล่ะก็วัดกันที่แหวนไง วัดกันที่แหวนวัดกันที่ดวงนะครับผมแค่นั้นเองเพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปเจอทีมเวทบ้างนะครับผมให้มันแบบเจอคละกันถ้าเกิดว่าเจอคละกันเนี่ยโอเคมันได้อยู่แต่นี้คือมันจะเจอทีมแบบเนี่ยดูดิเขาก็ใช้กันทั้งนั้นนะครับผมในทีมนี้นะอาจจะมีทีมถึกบ้างนะครับผมแต่ทีมเวทเนี่ยหายสาบสูญไปแล้ว <laughs> นะครับผมน่าจะไม่รอดนะตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านของทีมกายภาพวัดดวงอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูสักแมตช์กันละกันไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยผมจะมีลิโป้ที่ซ้อนแหวนนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของอมตะ3 turn ไปเลยนะแล้วก็จะมีทางด้านของไอ้เกิดโล่ป้องกันเนาะมีอำนาจให้ด้วยก็ซ้อนแหวนถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซ้อนก็อาจจะลำบากนิดนึง <laughs> ส่วนทางด้านของแฝดอันนี้ถามว่าควรจะมีซีไหมเอาจริงๆอ่ะตัวละครทุกตัวควรที่จะมีหมดนั่นแหละครับผมเพราะว่ามันก็ได้ status พื้นฐานมาเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแฝดนะครับผมถึงแม้ว่าไอ้2ดาวกับ5ดาวมันก็ดูไม่ค่อยแบบว้าวสักเท่าไหร่นะครับผมแต่การที่เรามีดาวเนี่ยมันก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแจกโล่ได้หนาขึ้นยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีดาวเยอะมันก็ถือว่าโกงกว่าอยู่ดีแต่ก็ไปวัดดวงกันอีกทีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูกันดีกว่าการเล่นลิโป้เนี่ยแต่ละทีมมันเหมือนกันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะจัดทางด้านของรูปแบบแบบไหนผมก็จะจัดแบบนี้โดยที่เอาทางด้านของ status หนักๆเลยนะครับผมแล้วก็ความเร็วเนี่ยผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ทุ่มไปปึ้มแล้วก็ฮิวเลือดแฝดแม่งโดนล้างพอดีโอ้โหแม่งแบบโคตรตึงแล้วจังหวะนี้ทุบเข้าไปครับผม สับตายไปตัวหนึ่งครับทำให้ลิโป้ของเราได้เบิ้ลไปอีกได้เบิ้ลนะครับผมเปิดก่อนก็ไม่ค่อยได้ปูดนะสำหรับเกมนี้เอ้ยสำหรับไอ้ทีมนี้เอาว่ะตายว่ะตอนนี้นะครับผมสถานการณ์จะพลิกผันหรือไม่ผมก็มีอมตะให้แฝดอีกเฮ้ย ถ้าเป็นไปได้ซ้อนแหวนเยอะๆนี่ดีเลยนะทีมนี้ <laughs> จริงๆเขาจะเอาอะไรวะเอาไอ้ล่อคลายนะครับผมให้มันไปลงที่ทางด้านของแฝดแต่ผมว่าก็ คางูระก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะจัดแบบไหนเนาะ ส่วนตัวผมคือเอาไปให้คางูระแหละ <laughs> ตอนแรกเอามาที่แฝดแล้วรู้สึกว่าของผมอ่ะมันไม่ค่อย work ไงดวงก็ไม่ค่อยดีอ่ะทีนี้มันก็วัดกันแล้วนะครับผมว่าดวงใครจะดีใครจะออกได้ดีกว่ากันปุ๊บนะครับผมโซ่เด้งอ่ะทิ่มไป1ทีตายไปแล้ว1ตัวนะครับผมตอนนี้ก็โดนสับเรื่อยๆเรื่อยๆผมมีแหวนซ้อนโอ้โหแล้ว แม่นยังกับจับวางนะตอนนี้เอาแล้วนะตอนนี้จะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหนะครับผมไม่มีล้างด้วยครับผมทำการ stun โดยลิโป้ตอนนี้ลิโป้เรามีเกิด3 turn อยู่แล้วโอ้โหแช่แข็งครับผมดวงอย่างดีตอนนี้ล้างไปครับ เกิดสถานการณ์พลิกผันเขามีอมตะนะครับผมจำนวน2 turn แล้วก็ตีมาครับผมทำให้ลิโป้ของเราตายลิโป้ของเรามีสับนะครับผมตอนนี้ขออย่างเดียวอย่าให้เขามีล้างสับไป1ทีครับตายไปที่เรียบร้อยแล้วสับไปอีก1ทีนะครับผมโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังเหลือทางด้านของเอลิเซียเขาอยู่เอาแล้วทุ่มเข้าไป3 turn คือตอนนี้เราได้เปรียบประเด็นคือแฝดเนี่ยมันจะรี cooldown ทันไหมโอ้โหเอลิเซีย เอลิเซียนะครับผมรอแล้วเรียบร้อยนะครับผมโดนล้างอ่ะมันก็จะวัดดวงแบบนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าดวงดีก็รอดไปนะครับผมแต่ถ้าดวงซวยก็แพ้นะครับผมวัดแบบนี้โหมดนี้ผมก็เลยไม่ได้จะซีเรียสสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมเอามาเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของทีมสงครามเบ็ดเสร็จนั่นเองนะครับผมด้วยความที่ว่าตัวมันโกงขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องมีทางด้านของทีมเวททีมกายภาพนะครับผมแล้วก็ทีมถึกนะครับผมคละกันอยู่แล้วใช่ไหมและการที่เราเนี่ยไม่มีทางด้านของลิโป้ผมบอกเลยว่าคะแนนของเราเนี่ยมันจะหายไปจากทางด้านของไอทีมกายภาพค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับผมเราจะได้เจอทีมแบบคละนะครับผมมันไม่เหมือนกับ arena แบบเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะไอ arena เมื่อกี้เนี่ยมันจะเจอแต่ทีมกายภาพวัดดวงกันทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเจอแบบคละเห็นไหมเจอทีมถึกบ้างนะครับผมเจอทีมเวทบ้างแบกในโหมดนี้อย่างมากเลยนะครับผมเป็นตัว meta ก็อยากให้ทุกคนเก็บนะอันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมอย่างที่2ครับผมทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ตก meta ในทีมสงครามเบ็ดเสร็จอ่ะแล้วก็ต่อไปครับเรามาบอกวิธีการได้รับโค้ดกันดีกว่าการได้รับโค้ดนะครับผมเพียงกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะครับผมกดไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็กด Copy Link นะครับผมส่งไปให้ทางเพจ Facebook ของผมนะจะมีการปักหมุดไว้อยู่ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมพิมพ์คำว่า BLS1 ด้วยนะครับผมพิมพ์ยังไงก็ได้ขอแค่สื่อสารให้รู้เรื่องนะว่าทุกคนเนี่ยดูมาถึงตอนนี้แล้วBLS1 นะครับผมพร้อมกับ UID เพราะว่าทำไมผมถึงไม่ให้โค้ดเลยล่ะกลัวทุกคนเอาโค้ดไปขายเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะมีการกรอกโค้ดให้เองดังนั้นก็ทำเงื่อนไขนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ทำการกดแคปหน้าจอแล้วไปส่งที่เพจนะแค่นี้ผมก็จะมีการเติมโค้ดให้เหมือนกับทางด้านของเงื่อนไขรอบที่แล้วเลยแต่ว่าเพิ่มทางด้านของ BLS1 มาหน่อย <laughs> เราจะได้รู้นะครับผมว่าดูมาถึงขนาดนี้ป่ะดูกันต่อต่อไปนะครับผมก็คือทางด้านของเรื่องการฟาร์ม ทีเนี้ยการฟาร์มผมจะใช้อยู่2ตัวก็คือทีมกายภาพทั้งคู่เลยนะด้วยความที่ว่าด่าน 24-1 อ่ะมันไม่ได้จำกัดไว้ว่าเอ้ยฝั่งซ้ายมันจะต้องเป็นทางด้านของทีมเวทฝั่งขวาเนี่ยมันจะต้องเป็นทีมกายภาพตอนนี้มันสามารถใช้กายภาพทั้ง2ห้องได้แล้วผมก็จะใช้เป็นทางด้านของลิโป้แล้วก็แทโอซึ่งถามว่าทำไมผมถึงใช้2ตัวนี้เพราะว่าผมศรัทธายังไงล่ะ ศรัทธาในสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับผมเพราะว่าไอตัวละครประเภทพวกนี้แทโอมันจะมีตายเกิดใช่ไหมมันก็จะมีการ reset cooldown แล้วก็โจมตีอีกรอบหนึ่งซึ่งก็บอกได้เลยว่ามัน easy อยู่แล้วนะครับผมสำหรับแทโอมี C6 เนาะยังไงมันก็ผ่านได้แบบชิวๆแต่ว่ามันจะกินเวลาเยอะหน่อยนะผมก็จะยัดเป็นทางด้านของการใส่ดอทมาเพราะว่าดอทผมเนี่ยยังไม่ทำถึง6ดาวถ้าเกิดว่าทำถึง6ดาวมีการปลดศักยภาพของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็จะใส่ตัวอื่นที่มันเคลียร์เร็วๆก็ได้นะครับผมอย่างเช่นเฟรย่าอะไรแบบนี้แต่ว่าผมยังไม่มีไงทำให้ damage ATK เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยก็เลยยังใช้เป็นทางด้านของเทโออยู่ด้วยความที่ว่าดอทผมยังไม่ได้6ดาวยังไม่ได้ปลดศักยภาพและเหมือนกันนะครับผมทางด้านของไอตัวละครอย่างลิโป้คือมันจะเหมือนกับทางด้านของแทโอแต่ว่าเป็นแทโอที่อัปเกรดกว่าอัปเกรดยังไงหนึ่งคือตายแล้วก็จะมีเกิดขึ้นมาใช่ไหมล่ะเกิดก็จะมีการ reset cooldown ดังนั้นการันตีได้เลยว่าคุณก็จะผ่านแบบส สบายๆอย่างแน่นอน แต่ว่ามันจะเสียเวลา แต่มันคือแทโออัปเกรดใช่ไหมนะครับผมบวกกับทางด้านของทักษะตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตีศัตรูตายนะครับผมมันจะทำให้ลิโป้เนี่ยออก skill อีกรอบหนึ่งดังนั้นลิโป้เนี่ยจะมีการใช้ skill ล่างนะครับผมลดเกราะให้กับศัตรูนะ จากนั้นทิม skill นี้ตายเพียงแค่1ตัวมันเบิ้ลอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ทำให้การันตีได้ว่าคุณเนี่ยจะชนะอย่างแน่นอนอ่ะพูดไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ไปดีกว่า อันนี้ผมใส่ดอทกับเอลิที่มันเป็น5ดาว ผมพยายามหา6ดาวนะแต่ว่ามันยังไม่ออกนะครับผม <laughs> และถามว่าทำไมผมถึงศรัทธาดอทก็เมื่อก่อนนะครับผมใส่ดอทแล้วรู้สึกว่าแหวนเนี่ยมันออกง่ายนะครับผมใครใส่เป็นยังไงผมไม่รู้แต่สำหรับส่วนตัวของผมคือใส่แล้วแหวนเนี่ยมันตกง่าย แล้วก็ ตั้งแต่ไม่ได้ใส่ดอทนะครับผมเอาดอทออกแล้วก็พยายามที่จะเร่งให้เวลามันเร็วมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะผมก็ใส่เป็นทางด้านของพวกเฟยงเฟย่าอะไรเงี้ยในการฟาร์มด่าน แต่ผลที่ได้มาคือการันตีมาหลายรอบไม่เคยออกก่อนสักรอบเลยหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ศรัทธาดอทแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไหนๆมันก็ วันหนึ่งผมก็ฟาร์มไม่ได้ทั้งวันใช่ไหมล่ะเปิด auto ทิ้งไว้กล่องก็หมดภายในวันหนึ่งดังนั้นผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะจบให้มันเร็วๆเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่น ก็เลยกลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยลิปโป้เราตีใส่เป็นเซตจุดอ่อนนะ ทุ่มขอแค่มันแตกแค่ตัวเดียวอ่ะนี่ได้ซ้ำอีกแล้วปุ๊บ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะไวกว่าแทโออย่าลืมนะต่อให้เขาจะทิ่มไม่ตายเขาโดนฆ่าไปแล้วนะครับผมเขาจะตายเกิดพร้อมกับทางด้านของมีอะไรมีทางด้านของการ reset cooldown ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งเป็นยังไงผมบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับผมสำหรับลิโป้การฟาร์มแล้วมันก็ไม่ได้อยู่แค่นี้มันจะอยู่กับการฟาร์มใช่ไหมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมจะเป็น meta ตัวฟาร์มอีกหลาย patch เลยแหละ <laughs> ส่วนใครที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ย5ดาวใช่ไหมเผื่อใครอยากจะศรัทธาดอทแล้วก็เอลินะครับผมก็ใส่ไปได้เนาะส่วน status ของผมเนี่ยก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อาจจะมีไม่ติด cri 1%นะครับผมอัตราจุดอ่อนเนี่ยก็ทำไม่ได้ 100% นะด้วยความที่ว่าหาเซตค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมตีไม่ค่อยลงแต่ถ้าเป็นไปได้อะผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปอัตรา critical เนี่ย 100% ไปเลยส่วนอัตราจุดอ่อนเอาเท่าไหร่ก็ได้ด้วยความที่ว่าลิโป้เขามีเบิ้ลใช่ไหมล่ะขอแค่เขาทิ่มให้ตายสักตัวหนึ่งนะครับผม skill ของเขาก็จะมีการออกซ้ำทันทีเป็น meta ยาวๆแน่นอนครับแล้วก็ต่อไปนะครับผม content สุดท้ายก็คือทางด้านของ PVE Guild ใช่ไหมล่ะก็ผมเอาลงแล้วก็ถือว่าเก่งนะครับผมใช้ได้เลยซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้อยู่แค่ประมาณทีมคายทีมแฝดใช่ไหมแฝดอยู่ไหนวะไม่ใช่แฝดไอ้นี่ไม่ใช่แฝด <laughs> ทีมคายทีมแฝดแล้วก็จะเป็นทางด้านของทีมอย่างคางโฮระทีนี้มันก็จะเหลือสล็อตนะครับผมเอาไว้ไปเล่นทางด้านของทีมลิโป้ได้อีกผมก็จะใช้ทีมลิโป้โดยความที่ว่าผมมีพายก็ใส่พายไปนะครับผมมีตัวไหนก็ ใส่ตัวอื่นได้อีกนะแต่ว่าผมจะใส่เป็นทางด้านของเห็นไหมผมก็จะมีทีมเล่นอีกทีมหนึ่งนะครับผมให้ครบทางด้านของ5ทีมเนาะผมก็ยังไม่ได้ test นะว่ามันจะชนะทีมอะไรได้บ้าง <laughs> ดูจากทีมแล้วไม่น่าจะชนะแต่อยากลองดูนะครับผมลองดูไปพร้อมกันว่าจะชนะทีมนี้ได้ไหมแต่น่าจะติดแข็งของเกลิดัสไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยพอได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกลิดัสเนี่ยน่าจะโดนแช่แข็งแช่ตูดนะครับผมเล่นไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็อยากลองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าปึ๊บเปิดมานะครับผมจะใช้เป็นทางด้านของ เอมิเลียนะตัดปึ๊บตัดเลือดไปเลยนะครับผมโอเค แล้วก็โจมตีไปจังหวะนี้จริงๆผมควรใช้บนหรือเปล่าวะ ควรใช้บนนะเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเล่นไปอุ้ยมีติดทางด้านของไอ้นั่นด้วยถือว่าใช้ได้ครับผมถ้ามีบนเนี่ยจะได้ทิม2รอบเลยมาดูว่าจะโดนแข็งหรือไม่ไม่โดนใบด้วยนะครับผมรอดมาได้ปึ๊บโอเคตายไปตัวหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้เกิดการสับจากลิโป้เกิดขึ้นบึ้มทิมเข้าไป1ตัวตาย2ตัวครับผมทำให้ได้เบิ้ลและได้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมทีมตายไปเลยครับลิงโอ้โห โอเคแค่นี้ก็ easy แล้ว นี่เห็นไหมมันก็ได้ทีมเล่นโกงๆมาอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวเผื่อมันฟลุกนะครับผมก็ขอลองอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันผมรู้สึกว่ามันฟลุกแหละเป็นของ ID ตัวเองนี่แหละ <laughs> ลองของหน่อยมาโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูอีกรอบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ในความคิดของผมมันก็ RNG อ่ะทุกคนมันมีโอกาสที่จะ ยังไงอ่ะโดนติดแช่แข็งอ่ะตัดเลือดมานะครับผมไม่ติดลิงด้วยอันนี้ผมบอกเลยว่านี่คือความชิบหายลืมเปลี่ยนด้วย skill ควรที่จะเป็นบนดีกว่านะเนี่ย ถ้าได้บนเนี่ยมันจะเบิ้ลเลยแต่อันนี้คือไม่ได้บนไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแหวนเขาเยอะเลือดมาเต็มหลอดเนี่ยจะทิมบนก็ยากอยู่นะ โอเคนะครับผมตายลงไป ปึ๊บแต่ถ้าเปิดล่างมันก็ ลดเกาะไงก็มีโอกาสได้อยู่ แข็งไปแล้วนะครับผมจากลิงนี่ทางเทคนิคมันควรจะเป็นแบบนี้แต่เอ้ยเกลิดัสผมทำอะไรวะทำไมอ่อนแอจังวะ <laughs> ตายไปแล้วเหรอโอเคนะครับผมแล้วก็ทิมพายไปปึ้งนะครับผมโอ้โหโคตร easy เลย มันนิ่มขนาดนี้เลยเหรอ เอาดี ปึ๊บแล้วก็โดนลิงฟาดมาครับผมตายไปแล้วลิโป้ได้เกิดใหม่ครับนี่แต่ว่าลิโป้ผมเนี่ยมีแหวนซ้อนเอ้ยปึ๊บ ทีมเมตาแม่งโดน ตบแบบโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราเลยลองทางด้านของเดี๋ยวลองทางด้านของคนอื่นดูแม่งทำไมมัน easy จังวะอ่ะนี่แรงแดงล่อตีนนะครับผมเดี๋ยวขอลองหน่อยปึ๊บเดี๋ยววันนี้เราจะมาตีโค้ดหน่อยนะครับผมเผื่อบ้านโค้ดจะแข็งมาดูบ้านโค้ดจะแข็งหรือเปล่านะครับผมตัดเลือดนะยังไงทีมนี้ก็ช้าอยู่แล้วปึ้มเข้าไป1ทีครับอ๋อเขาเอาทูธนี่ว่าลืมดูไม่เป็นไรนะครับผมเน้นความสะใจอยู่แล้ว ปึ๊บ ตีโค้ดได้นี่ถือว่าตึงนะปึ๊บ ตบไปนะครับผมไม่ต้องปรับแล้วไม่ต้องเอาทิมลงก่อนถ้าทิมลงก่อนก็ถือว่าดีแต่ว่าเราจะเอาลดเกาะนะครับผมเอามีล้างนะครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วนะครับผมทำให้พลายลงไปดิ้นครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงต่อลิโป้ทิมเข้าไปครับผมยังตายไปแล้วครับผมได้ทิมอีกรอบหนึ่งครับจังหวะนี้ สับเข้าไปครับแล้วลิงนอนแอ่งแมงเลยครับโอ้โหไม่อยู่ครับแล้วก็ทูต easy นะครับผม ทีมลิงกลายเป็นทีมกระปุกแล้วเหรอเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและนี่ก็คือความสามารถของลิโป้ผมมองว่ามันสามารถใช้ได้งานได้เยอะนะครับผมแล้วก็ดึงทีมกายภาพออกมาได้โคตรที่จะดีแล้วก็โคตรเก่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่ามองหาร้านเติมเกมก็ที่ร้านเติมเกม PowerPay สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม